ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับเด้อวันนี้ก็มาอัปเดตทุเรียนนะครับ ปลูกครบน่าจะ2 เดือนแล้วครับต้นนี้นะครับ ผมเฮ็ดวิธีปลูกไปอยู่ล่องเขาไปหาเบิ้งเด้อครับเด้อย้อนหลังเบิ้งได้เลยเด้อครับเด้อ ปลูกได้ครบ2 เดือนนะครับน่าจะ2 เดือนครับ ตอนนี้มีหอย บักหอยอันนี้ผมก็บ่รู้ว่ามันมีอันตรายมีอย่างกับต้นไม้บ่ผมก็บ่ฮู้กันนะครับ หอย หอยหยังก็ หอยหยังวะ ตามมันเถอะหอยทากสิแม่นบ่ครับ ครับส่วน ต้นนี้เป็นยังไงนะครับ ก็มีการนะครับแตกยอดดีนะครับมีการแตกยอดการยังก็มีกิ่งแห้งๆนะครับ แห้งๆน้ำแห้งๆที่มันตายไปนะครับอันนี้คือจังมันถืออย่างสักอย่างนะครับยอดมัน นะครับ ตรงนี้ นะครับ นะฮะ ถืออย่างสักอย่างแล้วมันตายไปครับ นี่ครับ ระบบ อันนี้ค่อนข้างแตกยอดดีนะครับเนอะเดี๋ยวลือเบื้องหักนะครับผมก็เคยเห็นท่านเห็นคือกันแต่เอาดินผม ก็เห็นนะครับ หากนะท่านในโผล่ขึ้นมานะครับเพิ่งผมได้เดือนท่านได้ถึงเดือนนะฮะ หากผมถึงมา อันนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับ อัปเดตปลูกย่างมาท่านตายนะครับ อยู่หมองนี้ปลูกไป3 ต้นนะครับเนาะ ปลูกไป3 ต้นเดี๋ยวย่างเบิ่ง มีต้นหนึ่งนะครับนะ ระบบรากบ่รู้ดีบ่ดีนะครับเกี่ยวกิ่งพันธุ์ก็สิบ่ดีนำนะครับ คือจังสิตายนี่นะครับ คือจังสิตายนี่แหละครับ แต่ว่าก็มียอดออกมานะครับมียอดแตกออกมาอยู่นะครับ มียอดแตกออกมานี่ยอดทั้งล่างแตกออกมายอดที่กิ่งที่เสียบนี่ห้อยตรงนี้จะเป็นหม่องเสียบยอดนะครับแล้วหม่องที่เพิ่นเสียบยอดนะครับ ยอดเสียบยอดกิ่งพันธุ์นะครับอันนี้ นี่ยอดที่มันแตกออกมานะครับ ยอดที่มันแตกออกมานะฮะ นี่ มันก็แตกออกมาใหม่อยู่ครับ แล้วก็บ่รู้ว่าสิเป็นอย่างไรผมก็เลยว่า ท่านที่ซื้อมาใส่ไม่ดอกท่านได้ลองเบิ่งนะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยว ลองเบิ่งก่อนรอมันไปเบิ่งก่อนครับหามันฝืนมันหยังขึ้นมาหามันแตกระบบหลักหยังขึ้นมาดีนะครับโอ้บักหอยลายครับนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิพยายาม หมุนกล้องซ่าๆนะครับ วิ่นถ้าผมเบิ่งของเจ้าของก็วิ่นอยู่นะครับ นี่ครับนี่อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่เป็นอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็โอเคนะครับเนาะแตกยอดดีถ้ายอดรู้สึกว่า แตกแล้วมันบ่เดินนะครับ แตกอยู่ แต่ว่าคล้ายๆว่ามันอยู่ทรงเก่าไหมครับ รอบที่แล้ว ผมย่างมาเบิ่งก็หลายเทื่อก็เป็นคือเก่าใช่ไหมครับ มันก็บ่เป็นอีหยังไรนะครับ อัปเดตนะครับ ทุเรียนปลูกได้ 2 เดือนนะครับ ปลูกได้ 2 เดือนนะครับ บ่ตายก็โอเคแล้วครับผม เดี๋ยวต้นใดตายก็สิซื้อมาซ่อม มาซ่อม มาซ่อมจั่งซี้ล่ะ ผมบ่ยอมแพ้มันหรอกนะครับ ปลูกทุเรียน ปลูกไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิอันนั้นพุ้นละ จนกว่ามันสิได้กินหน่วยนะครับ อย่าไปยอมมันนะครับ ตัดสินใจสิปลูกแล้วนะครับ เดือนหนึ่งก็ซื้อมาต้นบ่กี่บาทนะครับ ต้นละ 100 ก็ได้นะครับ ต้นละ 100 ต้นละ 50 บาทนะครับ ต้นละ 120 มีหยังอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่แล้วคนขาย เดี๋ยวเขาก็มีมาขาย เขาก็เอามาปลูกนะครับ ห่างเทื่อมันก็ติดเป็นนำต้นพันธุ์ของมันเองนะครับ บางเทื่อก็ระบบรากบ่ดีนะครับ บางเทื่อต้นพันธุ์ยอดที่เอามาเสียบมันบ่ดี ยังอยู่ประมาณนี้นะครับ มันก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ของ แล้วแต่ละถุงนะครับ มันก็บ่แม่นสิเฮาซื้อมาแล้วมันสิดีทุกต้นนะครับ แต่หน่อยหน่อยอันสิดีทุกต้นนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับ ต้นไม้ คนอื่นปลูกได้ เฮาก็ต้องปลูกได้นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับเด้อ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ